จี้คืนชีวิต ศอบต. เลิกอยู่ใต้ กอ.รมน. ฟื้นสภาที่ปรึกษาตัวแทนชาวบ้าน สส.ปลายด้ามขวานรุมวิจารณ์รายงาน สมช. ร่างนโยบายดับไฟใต้ ฉะเขียนสวยหรูเหมือนรู้ปัญหาแต่ล้มเหลวในทางปฏิบัติ จี้คืนชีวิต ศอบต. เป็นอิสระจาก กอ.รมน. หลังโดนรื้อโครงสร้างยุคทหารครองเมือง พร้อมเกลิกคำสั่ง คสช. ฟื้นสภาที่ปรึกษาที่เลือกตั้งจากประชาชนทุกภาคส่วนกลับมา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 27 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 มีวาระพิจารณาร่างนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2565 ถึง 2567 และร่างแผนการปฏิบัติการด้านการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2566 2570 ของสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช. โดย สส. หลายคนได้ลุกขึ้นอภิปรายวิจารณ์และเสนอแนะกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะ สส. จากจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างพรรคประชาชาติ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มี สส. ได้รับการเลือกตั้งในพื้นที่มากที่สุดถึง 7 คนจากจำนวน สส. ทั้งหมด 13 คน ในการอภิปรายมี สส. 4 คนจากพรรคประชาชาติร่วมแสดงความเห็นด้วย ได้แก่ นายกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สส. นราธิวาส นายวรวิทย์ บารู สส. ปัตตานี นายอับดุลอายี สาเม็ง สส. ยะลา และนายซูการโน มะทา สส. ยะลา นอกจากนั้น ยังมี สส. จากพรรคอื่นอภิปรายสลับอีกหลายคน สรุปเนื้อหาและข้อเสนอแนะได้ดังนี้ 1 แผนของ สมช. เป็นนโยบายที่สวยหรูเหมือนจะรู้ปัญหา แต่พอปฏิบัติจริงทำไม่ได้ ล้มเหลว แก้ปัญหาไม่ถูกจุด 2 กรณีการยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉิน มอบหมายให้ สมช. เป็นผู้เสนอให้ยกเลิกรายอำเภอ แต่กลับไปฟัง กอ.รมน. ที่เป็นหน่วยปฏิบัติ 3 เสนอแนะให้นโยบายภาคปฏิบัติที่นำมาใช้ในแผนต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ 4 บทบาทของ ศอบต. ช่วงการกำหนดนโยบายให้เน้นการมีส่วนร่วม แต่พอปฏิบัติจริงทำแค่คนส่วนเดียว ไม่มีส่วนร่วมเหมือนตอนกำหนดนโยบาย 5 ศอบต. ต้องเป็นอิสระ ไม่ใช่อยู่ภายใต้ กอ.รมน. เพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพในการแก้ปัญหา 6 ให้ยกเลิกคำสั่ง คสช. ที่ 14 2559 ยกเลิกคณะกรรมการที่ปรึกษาจากการแต่งตั้งแล้วนำสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาจากการเลือกตั้งและเป็นตัวแทนจากภาคประชาชนกลับคืนมา 7 ศอบต. อย่าทำตัวเป็นอีกหนึ่งจังหวัด แต่ต้องคิดและทำในเรื่องใหญ่ๆ ไม่ใช่ไปแย่งงานจังหวัดทำ 8 ก๊าซธรรมชาติพื้นที่ JDA พื้นที่พัฒนาร่วมไทย มาเลเซีย อยู่ในเขตจังหวัดปัตตานีใกล้กอโลซิน มีการดึงทรัพยากรธรรมชาติจากในพื้นที่ ไปใช้แต่คนพื้นที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกลับยังยากจนติดอันดับต้นๆของประเทศ 9 ให้หน่วยงานความมั่นคงเข้าใจอัตลักษณ์การแต่งกายชุดมาลายูเลิกระแวงกล่าวหาเป็นพวกแปลกแยก 10 เจ้าหน้าที่บางส่วน ที่มีความขัดแย้งกับประชาชนหยุดใช้ความขัดแย้งมาเป็นเงื่อนไขในการสร้างปัญหา 11 ปัญหาอิทธิพลยาเสพติดธุรกิจสีเทามีผลกระทบกับประชาชนมากกว่าเหตุการณ์ความไม่สงบ 12 ปัญหาเรื่องการศึกษาในรายงานสมช.ระบุว่า 3 จังหวัดต่ำกว่ามาตรฐานแต่ไม่มีงบอุดหนุนยกระดับโรงเรียนระดับอำเภอให้เจริญทัดเทียมระดับจังหวัดรวมถึงโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาหลายแห่งก็เข้าไม่ถึงงบสนับสนุนรายหัวจากรัฐและไม่มีงบประมาณให้โรงเรียนตาดีกานายซูกาโนมาทาสสยะลาพรรคประชาชาติอภิปรายเอาไว้ตอนหนึ่งว่ากลุ่มอิทธิพลผลประโยชน์เชื่อมโยงตรงนี้สำคัญเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของสมช.ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบกับพี่น้องประชาชนสำคัญมากกว่าปัญหาความมั่นคงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เสียอีกและที่สำคัญที่สุดวันนี้การลักลอบทำผิดกฎหมายการค้ามนุษย์ค้าของเถื่อนชายแดนนี่คือสิ่งที่บั่นทอนทำให้เกิดความเดือดร้อนถ้าปล่อยปละละเลยให้มีธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุการณ์ความรุนแรงจะยิ่งเกิดไม่มีทางจะสงบสุข ขอได้ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน